สวัสดีค่ะ Nun Nantapuk ค่ะ วันนี้นุ่นมาแชร์เคล็ดลับการดูแลเส้นผมหลังจากการทำสีมาฝากกันค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการที่เราทำสีมาเสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งสระผมนะคะ ให้เราสระผมนะคะ หลังจากที่ทำสีมาแล้วประมาณ 2-3 วันค่ะ โดยการที่เราสระผมโดยการใช้เป็นแชมพูล็อกสีผมนะคะ แชมพูล็อกสีผมมันก็จะมีเนื้อครีมที่จะเป็นออกสีม่วงๆนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ผมเรานะคะ ไม่เฟดสีเร็วนะ ช่วยล็อกสีผมให้อยู่กับเราได้นานขึ้นนะคะ เทคนิคที่2ค่ะ หลังจากที่เราสระผมด้วยแชมพูแล้วนะคะ ให้เรา ใช้ทรีทเมนต์หลังจากที่การสระแล้วก็นวดแล้วนะคะ จะเป็นทรีทเมนต์ตัวไหนก็ได้ค่ะทรีทเมนต์ที่ทุกคนใช้แล้วก็รู้สึกว่าผมมันนิ่มลื่นนะคะ การใช้ทรีทเมนต์นะคะ จะช่วยบำรุงผมให้ผมเรานิ่มลื่น แล้วก็สุขภาพดีมากขึ้นกว่าการนวดผมอย่างเดียวนะคะ หลังจากนั้นพอเราสระผมเสร็จแล้วนวดผมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เราเช็ดผมให้หมาดๆหลังจากนั้นให้เราใช้เป็น อาหารผมนะคะ อาหารผมจะเป็นแบบเม็ดหรือเป็นแบบขวดก็ได้นะคะ ให้เราใส่ที่ปลายผมนะ ใส่ที่ปลายผมแล้วก็รูดให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราใช้เป็นสเปรย์กันความร้อนค่ะ ก่อนเราจะใช้ความร้อนจะเป็นการไดหรือหนีบก็แล้วแต่นะคะ ให้เราใช้สเปรย์กันความร้อนด้วยค่ะ เพื่อที่ผมเราจะได้ไม่แห้งเสียมากจนเกินไปนะคะ และเทคนิคสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำมากๆ และดูแลบำรุงร่างกายด้วยอาหารเสริมที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ ดูแลทั้งผมผิวเล็บนะคะ ของคุณได้ดีมากขึ้นนะ ก็เอามาฝากกันทุกคนนะคะ ก็ลองไปทำตามดูนะคะ